ทุกคนว่าลูกป้อนฟอร์พัสตัวนี้สีสวยไหม ในส่วนของสีเขาจะออกเป็นสีเขียวอ่อนแจมสีเหลืองนิดหน่อยนะ ราคาตัวนี้ทุกคนรู้ไหม ราคาอยู่ที่ 400 บาทเองนะ พี่ก็ได้ยืนดูแล้วก็ขออนุญาตจับในส่วนของลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัสตัวนี้ ปกติแล้วนกแก้วฟอร์พัสนะเขาจะมีหลากหลายสีแต่ตัวนี้คือแจม2สีเลยนะ
สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะทุกคนเช้าวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนั่นเองโดยวันนี้เราก็จะมาดูราคาลูกป้อนนกแก้วนานาชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ที่นี่มีลูกป้อนนกแก้วหลากหลายสายพันธุ์มากๆหลากหลายไซส์ด้วยนะตั้งแต่ไซส์แรกเกิดจนเป็นขนคุมเลยนะครับทุกคนบางตัวสวยมากๆบางตัวเล็กนิดเดียวนะทุกคนป้อนนกแก้วสายพันธุ์แรกก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นะครับนกแก้ว cockatiel นี้อาทิตย์นี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่900 บาทจนถึง 1,500 บาทเลยนะครับโดยสีที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของ normal นะครับทุกคนอันนี้จะเป็นไซส์ขนพายจะเข้าขนคุมแล้วเขาก็กินอาหารอยู่ประมาณ3เวลานะครับน่าจะประมาณสัก 7-8 ml นั่นเองทุกคนโดยปกติแล้วลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นี้เราจะสามารถพบเจอได้หลากหลายสีเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาบางตัวอาจจะมี2สีแจมอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้แต่ถ้าเป็นสีเหลืองหรือในส่วนของสีเทานิดหน่อยจะเป็น normal กับในส่วนของลูติโนนั่นเองทุกคนราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่900ถึง 1,500 บาทนะครับปกติแล้วนกแก้ว cockatiel นี้ในเรื่องของสีราคาก็อาจจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดประมาณสัก 400-500 บาทนั่นเองโดยตามปกติแล้วสีธรรมดาจะมีราคาถูกกว่าพวกลูติโน่นะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้บางตัวจะอยู่ที่ 1,000 บางตัวก็จะอยู่ที่ 900 บาทนั่นเองทางนี้ใครชอบในส่วนของสีไหนก็ลองไปดูได้แต่ปกติแล้วนกแก้ว cockatiel สวยทุกสีเลยนะยิ่งในส่วนของลูติโน่ที่บอกว่าราคาจะเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนี้ตามที่ทุกคนเห็นจุด mark เขาจะเด่นชัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหงอนเขาสีเหลืองแก้มเขาเป็นสีแดงอมส้มนะครับส่วนตัวอาจจะเป็นสีเหลืองขาวนิดหน่อยแต่ในส่วนของตรงนี้สีนี้แหละที่แพงที่สุดนะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะเพาะเลี้ยงสีธรรมดาจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับกรงรวมนะตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้อันนี้เป็นนกรุ่นหรือนกพ่อแม่พันธุ์บางกรงยังไม่ได้เข้าคู่นะครับบางกรงเป็นนกรุ่นขึ้นมานิดหน่อยแต่บางกรงอาจจะเคยเข้าคู่มาแล้วตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ใครอยากจะเพาะเลี้ยงนกแก้ว cockatiel ผมอยากจะแนะนำในส่วนของการเพาะเลี้ยงกรงละ1คู่นะครับไม่เพาะเลี้ยงรวมเพราะว่าถ้ากรงไม่ใหญ่พอเขาอาจจะกัดกันได้เห็นแบบนี้เขาจิกกัดกันจนเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัสนะนกแก้วฟอร์พัสนี้ปกติแล้วเรามาเจอจะอยู่ที่ 400 บาทขึ้นไปเลยนะครับทุกคนก็ในส่วนของสีฟ้าสีเขียวอาจจะมีราคาค่อนข้างถูกหน่อยนะในช่วงนี้ก็ทั้งนี้ใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วฟอร์พัดก็ลองมาเดินดูได้เลยครับว่าอาจจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกดูด้วยนะครับโดยตัวนี้ผมก็ได้มาเจอซึ่งเขาสีสวยมากๆเลยนะในส่วนของเหลืองเขียวนั่นเองโดยปกติแล้วถ้าพี่เจอในสีที่ตัวเองชอบหรือสวยแปลกตาพี่ก็จะรับเลี้ยงไว้นั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะอันนี้คือขออนุญาตจับออกมาถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าพี่ก็จะเอา1ตัวกลับบ้านไปด้วยนะครับโดยปกติแล้วอ่ะถ้าเรามาเจอในสายของนกแก้วที่เราชอบหรือสีที่เราชอบมาเราก็ซื้อกลับบ้านเนี่ยเลยนะครับที่จริงแล้วว่าจะเอา2ตัวด้วยนะทุกคนก็ตัวละ400 บาทเองก็ได้รับตัวโตขึ้นมาหน่อยเป็นในส่วนของตัวพี่กลับบ้านไปนะครับสีเขาจะออกไปทางอาจจะเขียวก็ไม่เขียวอาจจะสีเหลืองก็ไม่สีเหลืองนะครับรอดูตอนโตเลยน่าจะสวยมากๆนะแต่ไม่รู้ว่าใครไปอาทิตย์เดียวกันไปเจอก็จัดกลับบ้านเลยนะครับแต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่400 บาทเช่นกันจะเป็นตัวโตขึ้นมาแล้วพี่เขาขีบปีกแล้วนะครับตามที่ทุกคนเห็นนี้จะไม่มีปลายปีกบินของเขาแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยกันที่เขาจะกระโจนบินตอนเราเลือกซื้อได้หรืออาจจะมีการขีบปีกเพื่อที่เขาจะกระโจนบินหนีได้นั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะไซส์นี้เป็นไซส์ที่โตแล้ว
สามารถป้อนเช้าค่ำได้ในส่วนของกลางวันให้เขาแทะเมล็ดมิลเลตหรืออาหารไข่ได้เลยนะครับไซส์ที่โตแล้วก็จะเป็นการที่เราจะแนะนำสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาในช่วงของตอนเที่ยงหรือทำงานสามารถป้อนเช้าค่ำได้นั่นเอง
แต่ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงลูกป้อนก็มีนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ให้ดูด้วยนะครับราคาพวกนี้จะถูกหน่อยนะครับกรงรวมจะเริ่มต้นที่ 400 ถึง 600 บาทนั่นเองทุกคนแต่ถ้าเป็นในส่วนของสีเขียวสีฟ้านี้ก็มีราคาถูกเช่นกันนะครับโดยปกติแล้วเขาก็จะแยกเพศผู้เมียให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้1คู่ไปเพาะเลี้ยงนะครับลูกป้อนสายพันธุ์นี้ก็เป็นนกแก้วอีกหนึ่งชนิดที่นิยมเลี้ยงกันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่500 บาทนะครับปกติแล้วราคานี้ถือว่าถูกมากๆสำหรับนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะทุกคนเราก็เลือกซื้อในส่วนของสีที่เราชอบแต่นกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะมีหลากหลายสีมากๆเลยนะครับใครที่สนใจสีไหนในอาทิตย์นั้นที่ไปเจอก็สามารถซื้อมาได้แต่ผมเองไม่อยากจะให้คัดเลือกสีไว้ก่อนนะครับพอไปดูจริงๆอ่ะสีที่เราต้องการอาจจะไม่มีนะครับทุกคนสำหรับพ่อแม่พันธุ์ใครที่อยากจะเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงดูนี้ราคาจะเริ่มต้นที่ 400 บาทจนถึง 600 บาทเลยนะครับสำหรับนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์นะ โดยปกติแล้วนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ก็จะเป็นราคานี้แล้วนะทุกคนก็เห็นมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วก็อาจจะแพงหน่อยแต่ว่าตกมาปีนี้พ่อแม่พันธุ์หรือนกรุ่นถูกมากๆเลยนะครับ อาจจะตกคู่ละ 800 หรือตัวละ 400 หรือคู่ละ 1,000 ตัวละ 500 บาทได้นั่นเองสำหรับนกแก้วหงส์หยกนี้เราก็จะพบเจอทั่วไปอยู่แล้วตามตลาดสัตว์เลี้ยง เขาจะเยอะมากๆเลยนะครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ 100 บาทนะเหมาะกับการเลี้ยงฟังเสียง เลี้ยงสวยงาม เลี้ยงทำไซส์และในส่วนของการผสมสีหรือการเพาะพันธุ์ของนกแก้วลองดูนะครับ นกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์นี้ในการแยกเพศเขาจะดูที่จมูกนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้ว ผมก็ยังดูเพศนกแก้วหงส์หยกไม่เป็นนะครับ เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้ ปกติแล้วพวกนกแก้วหงส์หยกจะมีหลากหลายสีมากๆเลยนะครับ ทุกคนใครชอบสีไหน หรือชอบในส่วนของการเพาะเลี้ยงอยากจะเลี้ยงสีก็ลองไปดูได้จะมีเยอะมากๆ มีแทบจะทุกร้านเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเลี้ยงลูกป้อนนกแก้วหงส์หยก ลูกป้อนนกแก้วหงส์หยกนี้สามารถพบเจอได้อาจจะไม่บ่อยนะครับ ถามว่าทำไมถึงอาจจะไม่บ่อยคืออาทิตย์ 2 อาทิตย์เราอาจจะไปเจอ 1 ครั้งก็ได้นะครับ อันนี้คือก่อนหน้านี้ที่ผมรับมาเลี้ยง ผมก็ได้ถ่ายในส่วนของเสียงร้องเขาไว้ ก็ตามที่ทุกคนได้ยินเลยคือลูกป้อนนกแก้วหงส์หยกใช่ว่าจะเสียงเบานะครับ เขาเสียงดังมากๆ พวกนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ก็เสียงดังเช่นกันนะทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว green cheek นะ นกแก้ว green cheek ในช่วงนี้ผมก็ทำไซส์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เราก็ได้มาดูในสีของ Yellow Side นะครับ สีของ Yellow Side ตัวนี้สวยมากๆเลยนะทุกคนเห็นตาเขาไหม ตาเขาจะเบิกกว้างจะไม่หลับตา ตัวเขาก็จะสะอาดสะอ้านดังที่ทุกคนเห็นนี้คือตัวนี้สวยมากๆ แต่เราไม่ได้รับกลับบ้านนะครับ ราคาเริ่มต้นของลูกป้อนนกแก้ว Yellow Side หรือในสายของ green cheek รวมทุกสีเลยนะครับ จะเริ่มต้นที่ 900 บาทถึง 1,500 บาทเลยนะครับ พวก Yellow Side จะอยู่ที่ 1,300 บาทตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ แล้วก็จะมี pineapple อยู่ที่ 1,500 บาทนั่นเอง โดยในสายของ Yellow Side ก็จะเป็นราคานี้อยู่แล้วนะครับทุกคน แต่ถ้าอยากได้ในสายของสีฟ้าไม่ว่าจะเป็น normal เริ่มต้นขึ้นไปจะอยู่ที่ 1,300 บาทถึง 1,500 บาทเลยนะครับ แต่บางร้านอาจจะอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองทุกคน โดยปกติแล้วถ้าใครอยากจะเลี้ยงลูกป้อนนกแก้ว green cheek อ่ะราคาจะไม่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทนั่นเอง ถ้าใครอยากได้ในสายของสีฟ้าอาจจะเพิ่มตังค์มาอีกสัก 300-400 บาท ก็อาจจะได้พวก Pineapple หรือพวก Yellow Side เช่นกัน แต่ทั้งนี้ในสายของสี blue ขึ้นชื่อในส่วนของราคาอยู่แล้ว อาจจะไม่มีราคาหลักร้อย จะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็ลองไปดูได้ว่าเราชอบในสายสีไหน ไปดูตัวจริงอาจจะไม่ชอบไปเจอในสายของสีเขียวอาจจะสวยมากๆ พวกลูกป้อนนี้เราต้องฝึกตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกอ่ะเขาอาจจะบินหลุดหายไปได้นั่นเองโดยปกติแล้วถ้าเป็นนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ในการเพาะเลี้ยงนี้เลี้ยงไซส์จะอยู่ที่ประมาณสัก 4-6 เดือนนะ ตามที่พี่เห็นในกรงบางตัวอาจจะอยู่ที่หลักปีก็ได้ ถ้าเราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะราคาจะเริ่มต้นที่ 1,300 บาทถึง 2,500 ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละสีราคาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเพาะเลี้ยง ก็ลองไปดูได้ว่าเราเหมาะกับสีไหน หรืออยากจะเลี้ยงในสีไหน พวกกรงรวมนี้เขาไม่เชื่องอยู่แล้ว เอามาขีบปีกเขาก็ยังกัดอยู่แล้วนะทุกคน สายพันธุ์ต่อมานี้จะเป็นลูกป้อนนกแก้ว sun conure นะครับ sun conure ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ อายุหลัก 20 วันนะทุกคน 20 วันนี้ก็จะเป็นขน pied ขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ทั้งนี้ในการเลือกซื้อลูกป้อนน่ะ พี่ๆเขาให้เราจับดูหรือเลือกซื้อได้อยู่แล้วให้เลือกซื้อดูดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะงอยปากตัวทุกอย่างเลยในส่วนของการกินเขาด้วยว่าเขาเป็นยังไงย่อยดีไหม แต่ถ้าใครอยากได้ตัวโตขึ้นมาหน่อยย่อยดีๆ ก็จะเป็นในสายของขน pied ขึ้นมาจะเข้าขนคุมก็จะเป็นประมาณนี้ไซส์นี้ถ้าเขาไม่ป่วยเลี้ยงยังไงก็ไม่ตายนะครับ การป้อนอาหารก็จะอยู่ที่ 9-10 ml นั่นเอง แต่ทั้งนี้การป้อนอาหารไซส์นี้ก็ยังอยู่ที่ 3 เวลาอยู่แล้วนะครับ ทุกคนแต่ถ้าอยากป้อน 2 เวลา แนะนำให้เอาไซส์ขนคุมหรือไซส์หัดแท้แต่ถ้าเป็นไซส์หัดแท้อะราคาจะตีห่างออกจากราคาพื้นฐาน 2,500 จนถึง 3,000 ได้นะครับ ทุกคนแต่ทางนี้ในส่วนของราคาไซส์ขนคุมอ่ะไม่แปลกที่จะอยู่ที่ 3,000 นะครับ เพราะว่าในส่วนของค่าอาหารค่าต่างๆ ที่เขากินมากว่าจะโตนะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะเพาะเลี้ยง หรือที่เขารับซื้อจากผู้ปกครองเดิมที่เลี้ยงมาทุกคน ราคาจะอยู่ที่ 4,500 บาทนะสำหรับนกแก้ว sun conure ปกติแล้วถ้าเราไปเจอนกเชื่องเราก็สามารถเอานิ้วให้เขาแทะได้บางตัวอาจจะกัดหน่อยเพราะว่าไม่คุ้นชิน บางตัวอาจจะเข้ามาเล่นกับเรานะครับ ทุกคนทางนี้ใครที่สนใจลองไปดูได้ แต่ถ้าเป็นนกรุ่นนกที่ติด pied เป็นพ่อแม่พันธุ์น่ะ ราคาจะอยู่ที่ 10,000นะครับทุกคนบางตัวจะอยู่ที่ 8,000 นั่นเองทุกคนยิ่งติด pied เยอะยิ่งแพงนะครับ ลูกป้อนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้เป็นลูกป้อนนกแก้วเฉพาะกลุ่มนะครับ เขามีชื่อว่า Crimson Mealy Conure นะ Crimson Mealy Conure นี้ราคาพื้นฐานเขาอยู่ที่ 1,500 บาทนะ แต่อาทิตย์นี้เรามาเจอ 2,000 บาทนั่นเองทุกคน โดยปกติแล้วลูกป้อนนกแก้วพวกนี้เป็นนกแก้วเฉพาะกลุ่มอยู่แล้ว ถ้าใครเห็นเขาก็จะคิดว่าเป็นลูกป้อนนกแก้วกรีนชีคนะทุกคน แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อาจจะสีเหมือนหน่อย แต่ถ้าเขาโตขึ้นมาหน่อยทุกคนสังเกตเห็นหัวปีกหรือตรงไหล่เขาไหม เขาจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงหัวเขาจะมีสีน้ำเงินแจมนิดหน่อย แล้วก็ตรงแก้มคือบางทีมองเผินๆอาจจะเป็นเหมือนกรีนชีคสีนอร์มอลได้ แต่ถ้าเลี้ยงตั้งแต่ 7 เดือนขึ้นไป ถ้าเขาได้ผลัดขนจะเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ อันนี้เป็นนกที่รุ่นแล้วก็นกที่โตแล้วนะครับ ทุกคนจะอกแดงมากๆ แล้วก็จะสีสวยเช่นกันนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ช่วงนี้ลูกป้อนเขากำลังจะมา ถ้าใครกำลังมองหาลูกป้อนริงเน็ตกำลังจะเข้าฤดูเขาแล้วนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงก็ไปดูในสายของนกรุ่นหรือนกที่โตแล้วเป็นพ่อแม่พันธุ์ ตัวผู้จะมีวงแหวนอยู่ที่คอส่วนตัวเมียจะไม่มีตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ทุกคนก็ถ้าเข้าในส่วนของฤดูเขาแล้ว ลูกป้อนเขาก็จะตามมานั่นเองทุกคน แต่ถ้าใครอยากเพาะเลี้ยงพวกนี้จะราคาดีมากๆนะครับ ผมก็แนะนำถ้าใครอยากจะเพาะเลี้ยงจริงๆ ลองไปดูนกรุ่นได้ที่ตลาดเยอะมากๆเลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนใครที่สนใจสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์อะไร หรือไม่ใช่แค่นกแก้วที่นี่ก็เยอะมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้เรามาดูลูกป้อนนกแก้วกับนกพ่อแม่พันธุ์นะครับ ใครสนใจสายพันธุ์อะไรก็ลองไปดูได้ เพราะว่าบางสายพันธุ์ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนไปดูแล้วอาจจะได้สายพันธุ์ที่ตัวเองอาจจะไม่ได้อยู่ในช้อยแต่ไปดูเขาสวยก็สามารถไปเลือกซื้อได้พี่ๆเขาใจดีมากๆเลยนะ
ที่จริงแล้วผมอยากให้ทุกคนลองไปเดินดูตัวจริงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูในคลิปวิดีโอนี้เราก็ยังไม่ได้สัมผัส ไม่ได้ยินเสียงเขา แต่ถ้าเราไปดูด้วยตาตัวเองหรือไปสัมผัสเองอ่ะ เราจะได้ยินทั้งเสียงและในส่วนของราคาอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้ไปดูกันเยอะๆเลยนะครับทุกคน
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่